สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ พามายังแปลงทุเรียนมูซันคิงระยะชิดสามคูณสิบเมตรนะครับ อายุสี่ปีกว่านะครับสี่ปีหนึ่งเดือน โอเค ก็จะมาแนะนำนะครับในการ แต่งกิ่งล่างนะครับ ทุเรียนแปลงนี้นะครับ ผมจะไว้เพียงความสูงนะครับ จะกำหนดความสูงที่สี่เมตรครึ่งนะครับ ตำแหน่งที่เราจะไว้ลูกนะครับ กิ่งข้างนะครับ กิ่งข้าง มันเป็นทุเรียนกลางแขนนะครับ กิ่งข้าง ซ้ายขวา ผมจะไว้ความสูงก็ ตรงประมาณสี่เมตรครึ่งนะครับ แล้วก็จะเหลือ โดไว้นะครับ เหลือโดไว้ เหมือนกับเราเอาไม้ไผ่มาทาบเพื่อโยงนะครับ โดนี้เราจะเหลือไว้ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เซนนะครับ เพื่อไว้โยงลูกกิ่งข้างบนนะครับ ในอนาคต เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่เหลือโดไว้นะครับ เราตัดทีเดียว เรียบอย่างนี้เลยนะครับ มันจะ ยุ่งยากในการ โยงลูกในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็ ทำไม ถึงไว้กิ่งต่ำนะครับ อันที่จริงก็ไม่ไม่ไม่ไว้ต่ำนะครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบเม็ดนะครับ บางต้นก็เม็ดหนึ่งขั้นต่ำนะครับ แต่ที่ที่เราเราดูต่ำนะครับ ที่เราดูห้อยอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องแต่งนะครับ มันมีเทคนิคการแต่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการแต่งนะครับ การแต่งว่าแต่งยังไงนะครับ แต่งยังไง มีวิธีการแต่งแบบไหน เพราะว่าเหตุผลที่ไว้ต่ำ <coughs> ประมาณ เกือบเกือบเม็ดนะครับ คือคือบางแปลงก็จะไว้เม็ดกว่า หรือว่าบางแปลงจะไว้ถึงหน้าอกเลยนะครับ แต่เรา เราปลูกคนละแบบกัน แบบนี้มันเป็นแบบ ระยะชิดนะครับ มันไม่เหมือนกับปลูก สิบคูณสิบ แปดคูณแปด ที่เราไว้ กิ่งล่างสุดก็ประมาณหน้าอกหรือสะเอว นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไว้ระดับหน้าอกเลยนะครับ <coughs> แต่ทรงพุ่มก็จะใหญ่ แต่ของเรานี่จะกำหนดที่สี่เมตรครึ่ง แต่เราได้ ต้นเยอะอยู่แล้วจำนวนต้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเทียบอัตรา ต่อพื้นที่แล้วนะครับ เราก็ได้กิ่งเยอะเหมือนกับไว้ต้นใหญ่นะครับ แต่การจัดการของเรานี่จะง่ายกว่า เพราะว่าเราไว้ ระดับที่สี่เมตรครึ่ง การเก็บลูก การพ่นยา การแต่งกิ่งในวันข้างหน้านะครับ มันไม่ยาก โอเคครับ ให้ท่านมาดูด้านขวามือผมก่อนนะครับนี่ ขวามือนี้นะครับ อันนี้ด้านนี้คือแต่งแล้วนะครับนี่ แต่งแล้วอ่ะเห็นไหมมันจะดูโปร่งๆใช่ไหมครับ ผมแต่งไปแล้ว นี่นะครับเป็นไงโล่งเลย นะครับแต่งไปแล้วโล่งเลย นะ แต่พอมาดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับไม่ได้แต่ง นะครับฝั่งนู้น นู่นนะครับไม่ไม่ได้แต่งนะครับ ห้อยเลียราดดินเลยนะครับ มันก็มีเทคนิคการแต่งนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าเราจะแต่งแบบไหนอย่างไร นะครับโอเคเพื่อเป็นประโยชน์ กับหลายท่านนะครับถ้าท่านแต่งผิดนะครับ กิ่งหักได้นะครับนอนข้างหน้ากิ่งหักได้ <coughs> มาดูนี่นะครับ กิ่งจะสวยนะครับ เห็นยัง กิ่งจะใหญ่ จะได้กิ่งใหญ่กิ่งสวยนี่เห็นยัง นะครับนี่ผมแต่งเฉพาะข้างล่างนะครับข้างบนยังไม่ได้แต่งนะครับนี่ ต้องใช้กรรไกรด้ามยาวแต่งนะครับนี่ แต่งระดับสุดมือเห็นยังมันจะได้กิ่งใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อันนี้สูงเป็นเม็ดเลยนะครับจากดิน นะครับ สูงเป็นเม็ดเลย โอเคครับเดี๋ยวพาไป ให้ท่านได้ชมว่าแต่งแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่ฝ่ามือนี่แต่งแล้วนะครับเนี่ย ฝ่ามือนี่แต่งแล้ว นะครับ แต่งแล้วอ่ะมาดูซ้ายมือ นี่แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ อ่ะมาดูซ้ายมือ ขออภัยนะครับกล้องสั่นหน่อย โอเคแป๊บหนึ่ง อ่ะท่านเห็นยังครับนี่มันห้อยอยู่นะครับ มันห้อยห้อยประมาณสัก สามสิบเซนบ้างสี่สิบเซนบ้างจะถึงพื้นอยู่แล้ว นะครับนี่ มันห้อยสามสิบเซนบ้างสี่สิบเซนบ้างจะถึงพื้นแล้ว มาดูไกลๆนะครับนี่เมื่อกี้เราถ่ายไกล นี่นะครับ ฝั่งนี้แต่งแล้วจะโล่งเลยครับดูแล้วโล่ง ดูแล้วไม่อึดอัดใช่ไหมดูแล้วโปร่งแต่ฝั่งนี้ดูแล้วมันอึดอัดมันต่ำเกิน ก็มีวิธีการแต่งนะครับมาดูตัวนี้เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดู นะครับ วิธีวิธีการแต่งนะครับเราก็จะไล่ <coughs> นะครับ จะไล่มาจากนี้เลยนะครับ ดูแบบนี้ท่านดู นะครับอันที่จริงแล้วกิ่งนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้พาเลื่อยมานะครับกิ่งล่างนี้ แต่ถ้าเราจะไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิง การให้ลูกก็แขวนลูกได้นะครับมันไม่ถึงกิ่ง เวลาลูกห้อยมาจากข้างบนไม่ถึงกิ่ง ครับดูกิ่งสวยนะดู หนึ่งสองสาม สี่ ห้าฝั่งนี้ หก ก็ด้านหนึ่งก็ประมาณห้าถึงหกกิ่งนะครับ บางด้านก็ได้สี่บ้างห้าบ้างอ่ะด้านนี้ได้หนึ่งกิ่ง สองกิ่งสามกิ่ง สี่กิ่งห้ากิ่งก็เยอะอยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเพราะเราไว้ความสูงแค่ เอ่อ สี่เมตรครึ่งนะครับก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับทุเรียนกางแขน ของสวนคนเกษตรนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเราจะไว้ก็ได้นะครับโอเคสมมุติผมตัดสินใจไว้ เทคนิคการตัดนะครับไม่ให้มันห้อยนี่ก็ประมาณสัก จากพื้นนะครับถ้าท่านดูก็ประมาณสัก นี่จากพื้นนี้จากพื้น จากพื้นเนี่ยขึ้นไปยังกิ่งนี้ ก็ประมาณ เอ่อสัก เจ็ดสิบเซนได้แล้วนะครับก็ กิ่งนี้ก็ถือไว้ไว้ได้นะครับเพราะว่าลูกเขาไม่ใหญ่ ไม่เหมือนหมอนทองนะครับแล้วเราถ้ามันติด เราก็ค่อยโยงนะครับค่อยโยงโอเค เวลาแต่งนะครับกิ่งที่มันห้อยลงล่างนะครับ นี่พวกนี้เราอย่าไว้นะครับ มันจะ พาน้ำหนักมา ลงข้างล่างนะครับเนี่ยแล้วก็ดูนี่ นะกิ่งที่ที่มันต่ำลงไปอย่างนี้ มันเราต้องการไม่ให้มันต่ำนะครับเราก็ตัดทิ้งนะ นะไว้เฉพาะกิ่งพวกนี้ ที่มันขึ้นอย่างนี้นะครับกลางปลานี้อ่านี่เนี่ยอันนี้ลงต่ำ เห็นยังเนี่ยนี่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 ลงต่ำอันนี้ลงต่ำเราก็ตัดเลย อ่านะครับกลางปลา กลางปลาไหนที่มันแน่นเกินไปเราก็เอาออกเสีย นะครับเอาออก อันนี้ลงต่ำเกินปลานี้เอา อ่าเราก็เอาออกนะครับ มันก็จะดูดีขึ้นมันก็จะเด้งขึ้นนะครับเห็นไหม กลางปลาไม่ต้องแน่นนะครับ ห่างสัก อ่า ยี่สิบห้าสามสิบเซนก็ได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้พวกนี้ที่ลงต่ำนะครับเราออกเลย เอาออกเลยอันนี้ออกได้เลยนะครับมัน โอเคนี่เห็นจะโปร่งแล้ว มันก็จะเด้งขึ้นอันนี้รายละเอียดพวกนี้เราต้องเก็บออก ข้างล่างพวกนี้นะครับเอาออก กิ่งไหนที่มันมันลงต่ำเอาออกให้หมด อ่านี่เราได้แล้วกิ่งหนึ่งนะครับ เห็นยัง อ่าพวกนี้ก็เช่นกันดูนะครับ อันนี้กิ่งนี้นะครับมันไม่ได้เป็นก้าง ก้างปลาที่ที่ที่ ที่แยกออกมาอย่างนี้นะครับ มันดันเป็น กิ่งใต้นะครับ คว่ำลง ตัดออกเลยนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัดออกเลย นี่เห็นยังมันก็จะ เด้งขึ้นสวยนะครับแสงก็เข้าหมดนะครับท่านดูดี นะและอันนี้ก็เช่นกันนะ นี่กิ่ง มันไปอย่างนี้ แล้วมันมีกิ่งล่างนี้ นะครับ คือเราเน้นกิ่งล่างของกิ่งหลักนะครับ เราจะไว้เฉพาะก้างปลาอย่างเดียวถ้ามันไปคู่กัน นี่นี่นี่เช่นกันถ้ามันไปคู่กันนี้ แล้วอยู่ๆมันมามีกิ่งล่างลงแบบนี้นะครับเอาออกเลย อ่านะครับก้างปลาเราจะไว้อย่างนี้ ไปอย่างนี้มาอย่างนี้มันจะสวยนะครับ แล้วก็กิ่งก็จะโปร่งแสงก็จะดี กิ่งไหนที่เล็กเกินไม่สวยนะครับที่โต เอาออกนะครับเอาออก อ่านะครับนี่ผมจะแต่งช่วงล่างก่อนนะครับ แต่งช่วง ความสูงของผมได้นะครับ แต่ไอ้ตรงไหนที่มันสูงเกินผมผมก็แต่งไม่ได้ก็ต้องใช้กรรไกร มาแต่งนะครับโอเค อ่า เราก็อย่าแต่งให้มัน โล่งโปร่งทีเดียวนะครับค่อยๆแต่งไป เห็นยังมันก็สูงขึ้นมาหน่อยละนะ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ มาค้าง มาดูฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้เลี่ยดินเลย นี่นะครับเห็นยัง ทำทำเลี่ยดินเลย ทำเท่ากับพื้นเลยนะครับ อ่ะมาดูวิธีการตัดนะครับเราต้องเข้ามาอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เอาออกก่อน เวลาเราแต่งนะครับเราต้องแต่งไป สังเกตไปนะครับแล้วก็ วาดภาพในอนาคตว่า กิ่งจะมันมันจะไปแบบไหนท่านดูให้ดี นี่นะครับ นี่กิ่งนี้ที่จริงก็ นี่นะมันก็สูงประมาณ หกเจ็ดสิบ เซนก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ นะเพราะว่าเราเราไว้ความสูงไม่มากนะครับเราจะไว้ความสูงไม่มาก กิ่งจะสวยดูกิ่งกิ่งโอ้โหไว้ลูกสบาย นะครับกิ่งจะสวย อ่ะมาถึงกิ่งนี้ วิธีการเราก็ดูจากข้างในเนี่ยครับกิ่งไหนที่มัน มันลงล่างเราก็ออกเลยนะครับนี่กิ่งนี้ ท่านดูกิ่งนี้นะครับ นี่มีอยู่กิ่งนึง มันลงล่างนะครับนี่ นี่ อ่านี่เห็นยังมันลงไปมันลงไปข้างล่างอย่างนี้ เอาออกเลยนะครับ ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเองอ่าเห็นไหมเด้งขึ้นเยอะเลย แล้วความโปร่งก็จะเกิดขึ้นอ่านุกก็เช่นกัน นี่นี่นี่กิ่งพวกนี้ มันลงล่างนะครับ กิ่งที่มันต่ำลงละอ่าชี้ลงล่างแล้วก็เอาออก อ่านะครับเดี๋ยวมันก็จะโปร่งนี่ลงล่างเอาออก อันนี้อันนี้ลงล่างเอาออก ให้มันเป็นก้างปลาเลย เรานึกถึงก้างปลานะครับก้างปลาเวลาเราเอาปลามากิน ก้างปลามันจะมี อ่าก้างหลักใช่ไหม ก้างหลัก ก็ก้างออกซ้ายออกขวาแบบนี้ ถ้าหากว่าก้างลง อ่าลงต่ำตัดออกนะครับ แล้วเราจะได้สวยนะครับนี่ที่มันลงต่ำตัดออก ชี้ขึ้นมา ตัดออก อ่าอย่างก็เริ่มปลูกแล้วนะครับ ก็เริ่มปลูกเนี่ย พอพอโปร่งปั๊บนะครับแสงก็จะเข้าอ่านี่ก็เช่นกันนะครับนี่ นี่นี่ให้ดูนะครับ มันชี้ลงต่ำนะครับมันกิ่งเลยเลี่ยดิน นะครับเราก็ต้องตัดออก อึด อึบอ่านะครับเดี๋ยวจะดูว่ามัน จะดูต่ำลงดินไหม อ่ากิ่งนี้นี่มันลงต่ำนะครับ เอาออกก้างปลาอันนี้ก้างปลาชิดเกิน สามกิ่งนี้ เอาออกตรงกลางหนึ่งกิ่งนะครับ อันนี้ลงดินเอาออกอ่ามันขึ้น นี่ก็เช่นกันนะครับ อ่าเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นเริ่มสูงแล้ว นะครับมาเดี๋ยวไปให้ให้ท่านดู อืม คือกิ่งจะต้อง ขนานนะครับ กิ่งจะต้องให้ขนานเป็นแบบนี้ถ้าไม่ขนานแบบนี้มันไม่ให้ลูกนะครับ อันนี้ลงต่ำ อันนี้ลงต่ำ เอาออกอ่าเห็นยัง เอาออกนะครับ อันนี้ลงต่ำนี่ เอาออกนะครับ เห็นยังเลย โอเค อ่ะมาดูทีนี้ ที่เราดูต่ำอยู่เมื่อกี้นะครับผมออกแล้วนี่ เห็นยัง มันก็สูงเลยนะครับสูงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านอาจจะดูไม่ชัดนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนี่เห็นยัง นี่ที่ดูต่ำๆอยู่เมื่อกี้นะครับ แต่มันมีหลักการแต่งอย่างที่ผมบอกนะครับต้องแต่งให้เป็นลักษณะ ก้างปลานะครับถ้าเราไม่แต่งเป็นให้กิ่งมันข้างบนเป็นลักษณะก้างปลา ต้นจะเสียหายนะครับต้นเทียบกับต้นเมื่อกี้นี่ เทียบกับต้นนี้นี่ต้นนี้เราแต่งแล้วใช่ไหม ต้นนี้ยังไม่แต่งเห็นไหมเลี่ย เลี่ยดินเลย มีเทคนิคการแต่งนะครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องราวของ การดูแลทุเรียนนะครับอยากจะตอบ สอบถามนะครับ สอบถามได้นะครับ แปลงนี้ก็เป็นทุเรียน ระยะชิดนะครับสี่ปีกับหนึ่งเดือนสองเดือนได้แล้วเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึง แล้วก็จะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูด้านซ้ายนี้นะครับด้านซ้ายนี้ เดี๋ยวจะประกอบวางด้านซ้ายนี้นะครับเดี๋ยวไปตัดต่อแล้วก็กอบวางด้านซ้ายนี้ ว่าผมปลูกวันไหนวันนั้นนะครับลูกชายเป็นคนปลูก โอเค นี่ ดูครับกิ่งจะสวยนะครับกิ่งจะโต เราก็ต้องแต่งมันตั้งแต่เล็กๆนะครับถ้าเราไม่แต่งตั้งแต่เล็กๆเราจะไม่ได้กิ่งโตนะครับแล้วก็ในการแต่ง กิ่งเขาจะ ห่อต้นนะครับเราต้องขยันตัดอยู่ตลอดตั้งแต่เล็กๆเลย มาตัดตอนโตไม่ได้นะครับนี่เห็นนะ จะเห็นร่องรอยว่าผมตัดตลอดนะครับนี่ ร่องรอยผมตัดตลอด นะครับ ต้องตัดแต่งกิ่งตลอดอันนี้คือกิ่งภายในนะครับ นี่พวกนี้เอาออก ก็ก็นำมาบอกกันนะครับท่านเวลาเราตัดแต่งกิ่งนะครับ เราอย่าใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อน ต้องต้องเอ่อให้เหลือใบ ไว้สร้างอาหารเลี้ยงต้นด้วยนะครับ บางท่านนี่ใจร้อนนะครับ อยากจะให้ ได้ทรงดังใจ นะครับ นี่เห็นยังสูงแล้วนะครับอันนี้ผมตัดทิ้งลงเมื่อกี้นะครับ เห็นยังที่เราดูมัน ต่ำๆอยู่เมื่อกี้นะครับ สูงมาแล้ว นี่คู่เขาเมื่อกี้นะครับที่ที่เท่ากันที่เราดูเมื่อกี้ ต้น ต้นนี้ อันนี้เราตัดแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดอีกตัวนู้นนะครับ ที่มันชี้ลงดินอย่างเงี้ยตัดออกหมดเลยนะครับชี้ลงดินตัดออก อ่าดูฝั่งนี้ยังโล่งเลยนะครับพอโล่งมัน มันสวยนะครับดูแล้วสวนนี่โปร่งอันนี้ ดูแล้วมันยังทึบอยู่นะครับดูทึบอยู่เพราะเรายังไม่ได้แต่งพอเราแต่งเสร็จมันจะโปร่ง ผมแต่งไปทั้งหมด ได้สองแถวเดี๋ยวไปดูกัน ดูนะครับว่ามันโปร่งจริงๆนะครับ ให้ดู แต่งเสร็จแล้วมันจะโปร่ง อ่าดู นะครับ นะครับนี่ขวามือ อันนี้ซ้ายมือ อันนี้ยังไม่ได้แต่งนี่แต่งต้นเดียวเมื่อกี้ อันนี้ขวามือ อ่ะมาดูสองแถว เอ่อที่เราแต่งแล้วนะครับ สองแถวที่เราแต่งแล้วโอ้โหดูกิ่งสวยๆนะครับดู นี่กิ่งสวยครับ โอ้สวยมากนะครับ กิ่งนี้ไว้ลูกได้แล้วนะครับถ้าทำสารแต่ผมไม่ไม่ไม่ทำนะครับ ผมจะ อ่าให้มันเป็นเองนะครับให้มันเป็นเอง ก็ไม่โฉบสารนะครับอยากจะให้ทุเรียน อยู่กับเรานานๆหรือถ้าจะโฉบจะจะโฉบสารก็ต้องรอประมาณนู้นนะครับ ให้ทุเรียนนี้สักเจ็ดแปดปีนะครับ ก็นึกถึงว่ามนุษย์เรานะครับ ถ้าหากรีบมีลูกนะครับ ก็จะโทรมเร็ว <laughs> ครับก็จะโทรมเร็ว ใช่ไหม โอเคนะครับคลิปไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวมาดูสองแถวนี้ที่ผมแต่งแล้ว โล่งโปร่งเลยนะครับ โล่งโปร่งเลย สองแถวนี้ เห็นจะเห็นกิ่งแห้งอยู่นะครับเห็นยัง นี่นะครับ มันจะต้องโล่งโปร่งแบบนี้นะครับ นะ นี่เป็นทุเรียนระยะชิดนะครับ โอเคครับ